สวัสดีชาวตำบลแม่หละทุกท่านนะคะ ทุกท่านกำลังอยู่กับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ประจำวันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่าน ดิฉัน นางสาวเพ็ญพัฒน์จองคำ คนงาน
และกับผมนายวิกันทกาศนักประชาสัมพันธ์รับหน้าที่จัดรายการในวันนี้ครับ มาเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับสำหรับข่าวแรกวันนี้นะครับ เป็นข่าวกิจกรรมภายในองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านแม่ละยาง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โดยคุณหมอฟัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ละออกหน่วยเคลื่อนที่ตรวจฟันของนักเรียนตัวน้อยของเรานะครับ พร้อมกับเคลือบฟลูออไรด์ให้กับเด็กนักเรียน และยังฝึกอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองเกี่ยวกับการแปรงฟันที่ถูกวิธี และการดูแลช่องปากของเด็กนักเรียนระหว่างที่อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ละยางสังกัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ แปรงฟันถูกวิธีสุขภาพปากดีฟันไม่ผุครับ เริ่มสัปดาห์แห่งการรณรงค์คัดกรองพัฒนาการเด็กปฐมวัยปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2566 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกกสังกัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ ได้เชิญคุณหมอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยนกกกมาคัดกรองพัฒนาการของเด็กกลุ่มเป้าหมาย ที่มีอายุ 30 เดือน 42 เดือน และ 60 เดือน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกก ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยนกกกครับ พัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการที่ดีทั้ง 4 ด้าน พัฒนาด้านร่างกาย พัฒนาการด้านสติปัญญา พัฒนาการด้านอารมณ์ และพัฒนาการด้านสังคม คือเป้าหมายของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะครับ
ค่ะ มาฟังข่าวต่อไปกันเลยนะคะ สปสช.เพิ่ม สายด่วนสุขภาพจิต 1323 เป็นหน่วยงานบริการบัตรทองประชาชน ใช้สิทธิ์บัตรทอง ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตฟรี หวังขยายการเข้าถึงบริการเพิ่มนักจิตวิทยาให้กับประชาชน แพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญ ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า สถานการณ์ปัจจุบันพบว่าอัตราค่าเฉลี่ยการฆ่าตัวตายของประชาชนเพิ่มสูงขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่มีสัดส่วนอยู่ที่ 6.4 คนต่อแสนประชากร แต่หลังโควิด-19 พบว่าเพิ่มขึ้นที่สัดส่วน 7.3 คนต่อแสนประชากร ขณะที่การฆ่าตัวตายสำเร็จพบมากในกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป ที่มีสัดส่วน 9.64 คนต่อแสนประชากร รองลงมาคือกลุ่มวัยทำงานอายุ 20 ปีถึง 59 ปี อยู่ที่ 8.7 คนต่อแสนประชากร และกลุ่มวัยรุ่นอายุ 15 ปีถึง 19 ปี ที่มีสัดส่วน 2.63 คนต่อแสนประชากร อย่างไรก็ตาม ในกลุ่มที่พยายามฆ่าตัวตายแต่ไม่สำเร็จ กลับพบว่ากลุ่มวัยรุ่นเจอมากที่สุดถึง 224.38 คนต่อแสนประชากร ซึ่งเป็นข้อมูลจากการไปพบจิตแพทย์ รวมไปถึงปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 และบันทึกเอาไว้ ขณะที่ยังมีอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้พบจิตแพทย์ ซึ่งตัวเลขที่แท้จริงจะมากกว่านี้อย่างแน่นอน สาเหตุที่ทำให้คนไทยเกิดภาวะป่วยทางจิตใจมากขึ้น มีสาเหตุจาก 3 ปัจจัยประกอบด้วย 1. ปัจจัยจากตนเอง คือเป็นคนคิดมากคิดน้อย พบเจอได้กับทุกคน เช่น เด็กหรือวัยรุ่นจะคิดมากและคิดในแง่ลบไปกับเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เช่น เรียนอยู่ม.4 แต่พะวงถึงการสอบเข้ามหาลัยจะสอบได้หรือไม่ ทั้งที่ความจริงแล้วควรโฟกัสกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อน เช่นการสอบปลายภาค 2. ปัจจัยสภาพแวดล้อมอยู่ในสังคมที่ดีหรือไม่ดี เช่นอยู่ในกลุ่มเพื่อนเกเรหรือเพื่อนพากันเรียนหนังสือ การกลั่นแกล้งบูลลี่กันในหมู่เพื่อน หรืออยู่ในครอบครัวที่แตกแยก รุนแรง ซึ่งปัจจัยสำคัญในการกำหนดสุขภาพจิตของแต่ละคนได้เช่นกัน 3. ปัจจัยจากสังคม เช่น เศรษฐกิจไม่ดี โรคระบาดเกิดขึ้น ข่าวความรุนแรงต่างๆในสังคม ที่อาจจะทำให้เกิดความเครียดและนำไปสู่สุขภาพจิตได้เช่นกัน สำหรับการให้บริการด้านปรึกษาสุขภาพจิต ทั้งสิทธิบัตรทองและสิทธิรักษาอื่นๆ สามารถทำได้ 2 วิธีดังนี้ 1. โทรมาที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 โดยจะมีระบบขอให้ลงทะเบียนผ่านเลขประจำตัวประชาชน 1. โทรศัพท์มาที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 โดยจะมีระบบขอให้ลงทะเบียนผ่านเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ซึ่งเป็นการลงทะเบียนตามปกติ 2. เข้าเว็บไซต์ของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์เพื่อทำการลงทะเบียนนัดหมายล่วงหน้า และจะมีนักจิตวิทยาติดต่อกลับไปตามนัดหมาย สำหรับสายด่วนสุขภาพจิต 1323 เป็นช่องทางให้คำปรึกษาที่จะช่วยคนไทยได้ โดยมีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของพวกเราเองนะครับแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูเผยเคสคนไข้อัมพาตที่ต้องฟื้นฟูสมองมีอายุน้อยที่สุดเพียง17ปีนะครับชี้ปัจจัยที่พบบ่อยเกิดจากการนอนดึกนอนน้อยเมื่อวันที่10กรกฎาคม 2566 นายแพทย์สมรส พงษ์ระมัย แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่า คนไข้อัมพาตอายุน้อยที่สุดที่หมอฟื้นฟูสมองให้อายุ 17 ปี ปัจจัยหนึ่งที่พบได้บ่อยที่สุดในยุคนี้ก็คือการนอนดึกนอนน้อย พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าการนอนน้อยกว่า 5 ชั่วโมงมีโอกาสเป็นอัมพาตเพิ่มขึ้น 3 เท่า โดยการนอนดึกนอกจากจะทำให้เกิดอัมพาตแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อกลไกของร่างกายหลายด้าน ได้แก่ ระบบประสาทอัตโนมัติแปรปรวน ทำให้ความดันเลือดสูง เส้นเลือดในสมองแตกขดตัวโป่งพอง ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและส่ง คอสไปอุด ทำให้เส้นเลือดดำในสมองคั่ง สารพิษในสมองคั่ง เช่น เบต้าอะไมลอยด์ เกิดพิษกับเซลล์สมอง เป็นโรคสมองเสื่อมง่ายขึ้น มีสารอนุมูลอิสระและสารก่อความอักเสบมากขึ้น นอนน้อยทำให้ฮอร์โมนแปรปรวน นอนน้อยเรื้อรังทำให้อ้วน ความดันขึ้น ไขมันสูง หยุดหายใจขณะนอนหลับ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองน้อย การนอนน้อยสัมพันธ์กับการกินดึก ยิ่งทำให้อ้วนมากขึ้น ไขมันสะสมมากขึ้น แบบไหนถึงเรียกว่าการนอนน้อยใช่ไหมครับ การนอนน้อยคือการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ โดยระยะเวลาของการนอนที่เหมาะสมจะแตกต่างกันในแต่ละช่วงวัยดังนี้นะครับ เด็กแรกเกิดควรนอน 20 ชั่วโมง ขวบปีแรกควรนอน 12 ชั่วโมง เด็กวัยประถมควรนอน 9-11 ชั่วโมง อายุ 18-25 ปีควรนอน 7-8 ชั่วโมง อายุ 26-64 ปีควรนอน 7-9 ชั่วโมง และอายุ 65 ปีขึ้นไปควรนอน 7-8 ชั่วโมงนะครับ ระยะเวลาการนอนที่ดีและเหมาะสมต้องนอนให้ได้วันละ 8 ชั่วโมง โรคที่มากับการนอนน้อยนะครับ 1. โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคสโตรก คือภาวะสมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบอุดตัน หรือมีเลือดออกในสมอง หรืออาการเส้นเลือดในสมองตีบทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจน ส่งผลให้สมองตายนะครับ 2. โรคหัวใจ ร่างกายจะหลั่งสารโปรตีนออกมาในเวลาที่เราตื่น หากเราไม่ได้นอนนะครับ ร่างกายจะผลิตโปรตีนออกมาซ้ำๆจนโปรตีนเหล่านั้นจะเข้าไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจทำให้หลอดเลือดอุดตัน และเกิดเป็นโรคหัวใจตีบในที่สุดนะครับ 3. โรคเบาหวาน ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วจะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ เพราะร่างกายจะผลิตสารกลูโคสและอินซูลินออกมาเพิ่มมากขึ้น และส่งผลทำให้ผู้ป่วยมีอาการดื้ออินซูลินได้ 4. โรคนอนไม่หลับเรื้อรัง ผู้ป่วยจะต้องใช้เวลา เกินกว่า 30 นาที ถึงจะสามารถนอนหลับได้ อาจมีอาการหลับๆตื่นๆทั้งคืน บางครั้งอาจสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกและไม่สามารถหลับได้ โดยจะมีอาการดังกล่าวเป็นเวลามากกว่า 1 เดือนขึ้นไปนะครับ โรคต่อไปนะครับ โรคซึมเศร้า การนอนไม่หลับเป็นหนึ่งในอาการที่พบได้เป็นอันดับแรกของโรคซึมเศร้านะครับ เพราะการนอนดึกจะส่งผลเสียต่ออารมณ์หลังตื่นนอน บางคนอาจมีอาการหงุดหงิดและมีอารมณ์แปรปรวนง่าย ต่อไปนะครับเป็นโรคอ้วน การนอนน้อยจะกระตุ้นทำให้เรารู้สึกหิวอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูงขึ้น หลับอย่างไรถึงจะเรียกว่าได้คุณภาพนะครับ 1. รู้สึกสดชื่นหลังจากการตื่นนอน 2. หลับสนิทไม่หลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืน 3. นอนหลับด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายไม่มีความเครียดนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาการนอนน้อยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับคือเข้านอนให้เป็นเวลาสม่ำเสมอ อาบน้ำชำระร่างกายให้สดชื่นก่อนเข้านอนและไม่ออกกำลังกายก่อนเข้านอนนะครับ รับแสงธรรมชาติให้เพียงพอ ระหว่างวัน หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรืออาหารที่มีปริมาณไขมันและน้ำตาลสูงก่อนนอนนะครับ ปรับเปลี่ยนบรรยากาศในห้องนอนให้เหมาะกับการนอน เช่น เย็นสบาย มืดสลัว และเงียบสงบ ไม่ควรนอนเวลากลางวัน หากเลี่ยงไม่ได้ ควรนอนกลางวันไม่เกินวันละ1ชั่วโมง เพราะอาจจะทำให้ตอนกลางคืนนอนไม่หลับนะครับ จะเห็นได้ว่าการนอนน้อยและการนอนดึกนั้นส่งผลกระทบต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราจึงควรหันมาใส่ใจเรื่องการนอนหลับ พักผ่อนให้มากขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีและห่างไกลจากโรคร้ายนะครับ
ค่ะ ข่าวต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กันค่ะ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ภาคเหนือของเราค่ะ ก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 42.9 มิลลิเมตรที่เทศบาลตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนค่ะ และสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือค่ะ ก็อยู่ในช่วง 30-37 องศาเซลเซียส โดยที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคค่ะ วัดได้ที่ 36.9 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ เรามาดูรายงานสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันค่ะ โดยที่ทั่วไปของวันนี้ค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยนะคะและบริเวณอ่าวไทยด้วยค่ะในระยะนี้จึงทำให้ภาคเหนือของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะ เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะโดยที่ภาคเหนือตอนบนของเราค่ะก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนและลำปางค่ะอุณหภูมิต่ำสุดคาดการอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และภาคเหนือตอนล่างค่ะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่เช่นกันค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ โดยที่อุณหภูมิต่ำสุดคาดการอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดค่ะ 35-37 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เช่นกันค่ะ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ภาคเหนือของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละ 40 ของพื้นที่โดยทั่วกันนะคะ และคาดว่าตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ภาคเหนือก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยที่จะมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ เตรียมการป้องกันและระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่โทรศัพท์ 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาที่ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ www.maela.go.th หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055030579
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหาร นำทีมโดย นายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการเสียงตามสายของเราจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนไม่มากก็น้อย ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ